ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ก่อนจะนิ่งพี่เขาก็นิ่งมาก่อนพ่อหนุ่มงานเนี้ยบโรดี้ ตัวเทพในตำนานอย่างโยฮัน ครัฟฟ์เคยกล่าววลีระดับปรัชญาลูกหนังไว้ว่าการเล่นฟุตบอลให้ง่ายมันโคตรยากเลยครับโรดี้คืออีกตัวอย่างที่ชัดเลยยิ่งเล่นยิ่งลึกเนียนกริบงานละเอียดจัดมานิ่งๆเงียบๆจังหวะเล่นเห็นชัดว่าไต่ตองไว้ก่อนจ่ายบอลง่ายๆนุ่มๆงานที่ออกมาจากเขานั้นมีความหมายนี่คือผู้เล่นที่เพลินใจที่ได้ดูความนิ่งเย็นของเขาทำให้เกิดฟุตบอลคุณภาพนี่คือโรดี้ผู้เล่นสไตล์ number six ที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งณเวลานี้ครับอย่าลืมนะครับสั่งเสื้อตัวเทพฟุตบอลได้แล้ววันนี้ขายแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับรอบผลิตสุดท้ายตัดรอบวันที่หนึ่งเท่านั้นนะครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับคาวินฟิลิปเนี่ยจืดเลยครับขุนฟอร์มตัวเองมานานได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดในอาชีพด้วยการย้ายมาซิตี้พร้อมลุ้นเกียรติยศประดับชีวิตช่วงบาดเจ็บก็ว่ากันไปแต่ถึงจะฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ยากที่จะเบียดโรดี้ให้มานั่งข้างสนามคาวินบอกเนี่ยผมละท้อเลยพี่ก็มีโรดี้ขวางอยู่ตรงหน้ามันยากมากๆครับผมต้องเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอซึ่งเราก็ไม่เถียงเพราะนี่คือ fact โรดี้เรียบง่ายมาตั้งแต่เริ่มเขาไม่หวือหวาไม่ฟู่ฟ้าเล่นฟุตบอลก็คือเล่นฟุตบอลไม่ติดแอคไม่มีงอแงนี่คือตัวอย่างหนึ่งของนักฟุตบอลสายสงบครับในสนามเขาเป็นยังไงนอกสนามเขาก็เป็นเช่นนั้นช่วงแรกเริ่มเขามีสตางค์จากค่าเหนื่อยพอควรแต่เขาเลือกเล่นฟุตบอลไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยนั่นทำให้เขาไม่ว่างไปปาร์ตี้หรือว่าใช้ชีวิตแบบสุดโต่งสมัยที่อยู่กับเบียริวนะครับเขาเรียนด้านธุรกิจศึกษาและเศรษฐศาสตร์พอย้ายมาแอตมาดริดด้วยปอตรีนะครับคณะด้านบริหารธุรกิจและการจัดการการศึกษามีความสำคัญต่อโรดี้เสมอครับมีรายงานนะครับว่าเขาถูกส่งเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศไปยังอเมริกาและไอร์แลนด์เพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษของเขาครับเรื่องเล่าของเขาที่ฟ้องตัวตนว่าเขาเป็นคนสงบเสงี่ยมและเรียบง่ายอีกอย่างก็คือเขาก็อยู่ห้องอยู่หอแบบนักศึกษาทั่วไปครับไม่ได้วางตัวเป็นชนชั้นอภิสิทธิ์เล่นบอลลีกในระดับลีกบนมีเงินเยอะแยะแต่ไม่ฟุ่มเฟือยเลยรถก็ใช้แบบธรรมดาเป็นรถมือสองทั้งๆที่คาดกันว่าเขามีกำลังซื้อซุปเปอร์คาร์ได้แบบขนหน้าแข้งไม่ร่วงโดยเขาจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกาสเตยอนในภาคตะวันออกของสเปนครับแม้ว่าตารางซ้อมบอลจะแน่นแค่ไหนไหนจะต้องไปแข่งอีกแต่เขาก็ไม่เคยพลาดการเข้าฟังบรรยายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาชอบเรียนรู้เขามองว่ามันคือความท้าทายเขาเรียนเพราะเขามองทะลุว่าสำหรับเขาแล้วมันคืออนาคตมันคือเรื่องสำคัญเพราะเขาตั้งใจที่จะทำมาหากินในโลกฟุตบอลต่อไปหลังเลิกเล่นแต่เขาก็เผยไปในๆนะครับว่าไม่อยากเป็นผู้จัดการแบบเป๊ปเลยแหละครับเห็นแล้วเครียดแทนถ้าอยากเติบโตในสายงานนี้เขาอยากเป็นผอ.กีฬามากกว่าในงานบนฟลอร์หญ้าเขาคือนิยามของความใส เป๊ปเคยพูดไว้ว่าไม่รู้จะนิยามการเล่นของโรดี้ยังไง เขาเล่นตัวรับได้แจ่มจรัสมาก และดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมีบอลหรือไม่มีบอล การเคลื่อนไหวของเขามีอิทธิพลต่อเกม ซึ่งมันก็จริงครับ เขาอยู่ในจังหวะสำคัญ พลิกจากโดนกดดันให้ทีมกลับมาครองเกมได้ในพริบตา นั่นคือการสแกนเกมอย่างละเอียดด้วยสมองอันชาญฉลาดของเขา ไม่ต้องมีลูกเล่นมหัศจรรย์ ไม่ต้องมีทักษะที่แพรวพราวแบบสมกึกสมกักยึกยักยึกยัก ให้บอลมันเสียจังหวะ ไปก็ไป จะหยุดก็หยุด เคลื่อนไปข้างหน้า หรือชะลอเกมให้พอดี เขาทั้งเร็วทั้งช้าในคราเดียว เป็น dynamic ที่ยากจะหาใครทำได้ การเล่นของเขานั้นง่าย และมันทำให้เพื่อนเล่นง่ายเข้าไปอีก ก่อนย้ายมาชื่อเสียงที่สเปนเขาไม่มีด่างพร้อยครับ ในเชิงบอลก็ครบครันทั้งร่างกายและทักษะ เขาย้ายมาจากแอตมาดริดสร้างสถิติสโมสรยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร ซึ่งก็เชื่อเซนส์เป๊ปได้ว่าถ้าจะเอาตัวไหนตัวนั้นต้องเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในโครงสร้างของทีมเพื่อเป็นแชมป์ เป๊ปเนี่ยแอบมองเขามานานครับ และชื่นชอบการเล่นแบบโรดี้มากๆ เขามาในภาพที่แฟนบอลแอบคิดว่า อืม เขาคือนิวบุสเกตป่ะนะ ซึ่งการเล่นบางจังหวะของเขาก็เป็นอะไรที่ชวนให้นึกถึงตัวเทพในตำนานคนนั้นจริงๆ เขาฝังตัวลงไปในเกม รอจังหวะที่ทีมเพลี่ยงพล้ำนั่นคือคิวของเขาที่ต้องออกโรง เขาอ่านเกมไว้เรียบร้อยแล้ว เขาโผล่ขึ้นมาในจังหวะที่สำคัญ เอาชนะการปะทะ คิดเร็ว ทำเร็ว แก้บอลให้เพื่อนได้ชิวๆ นักเตะกองกลางโฮบอลที่ดีที่สุดจะไม่ปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ โรดี้ไม่เคยเล่นเพื่อสถิติส่วนตัว ไม่เคยพยายามอยู่ในแสง หิวแสง หรือหาแสง เขาเรียบง่ายแบบธรรมชาติจริงๆ เขามีบุคลิกที่ยิ่งใหญ่ เป็นนักสู้ที่กล้าหาญ คือตัวตนของเขา ยังเชื่อกันว่าเขายังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการเล่นของเขามันจะไปสุดที่คลาสไหนกันแน่ครับ และนี่คือเรื่องราวของโรดริโก เฮอร์นันเดส คาสคันเต้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ